ไหลไม่มีเอ้ยใครวะนะ่ะใครกันคนที่ฝึกวิชาดาบอยู่ตรงนั้นอย่าพึ่งช่วยด้วยเรามาจานวิชาดาบว่ะเจอ <c oughs> โอ้ยไม่มีแรงข้าม <c oughs> เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ <c oughs> โอ้ยนี่มันเรือไวกิ้งนี่ว่า เฮ้ยเนื้อไวกิ้งใช่เลยขอลงแบบเบาๆแล้วกันนะเฮ้ยโอ้ยเยป <Okay. S 2> เริ่มดีขึ้นแล้วอาการเริ่มดีขึ้นได้ออกกำลังก็ดีขึ้นนะพูด <c oughs> ยังไงเจอแล้วนั่นมันเอามรมจารวิชาดาบของจริงครับเอาจริงเจอแล้วเฮ้นยในู่นไง <c oughs> <c oughs> ผมจะได้ดาบคืนไหมเนี่ยดาบมันหักไปแล้วเหมือนเลยแต่มีดตอนนี้มันกลายเป็นมีดไปแล้ว <c oughs> โอ้ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยว <c oughs> ม่ทำไมาอยู่ไกลจังเลยนู่นเลยเหรอ ไกลมากอะน,น,นู่นอยู่บนต้นไม้นูนน่ะโอ้ยจะไปหาย,ยัางไงเนาะ้องปูกพลังก่อนเอาดาบคืนมาอ hold oh, up yes and his brother seems certain but the king's wife is sigmund's sister and she begs for mercy and oh, no, implores the king to chain them up instead he agrees not for mercy though but because he plans an even more cruel and legal <tempozytokon> to okay. a tree in forest. The she wolf comes and devours <todic todic> one <todic> on of Sigmund's brothers. She returns ravenous. The, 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 left. the next day, Sigmund's sister sends a servant with honey to smear on Sigmund's face. But to what end? Well, that night, when the she wolf appears again. You'll never guess what happens. <laughs> okay. มาไกลมากแล้วเนี่ยสว <c oughs> <ค>ัสดีครับสวัสดีคนแร้ก็มาใหม่วยครับผมนะ <c oughs> นี่ก็ <c oughs> กำลัง <c oughs> จะเอาดาบคืนอยู่แต่เนี่ยดาบหักครับไปเจอไททันมาตัวโคตรใหญ่อ่ะตบล่วงโอ้โหโอ้ยแสบตาไม่ไม่ไม่เฮ้ยอะไรเนี่ย <c oughs> <c oughs> ทุง่งลาเวนเดอร์โอ,โอ้มันจะสดใสเกินไปแล้วโกูมองหม่นมาตั้งนานสู่ทุ่งลาเวนเดอร์่ะสูตรยอดไปเลย <c oughs> ยังได้นะ ทำไมบรรยากาศมันดีอย่างเงี้ยมันดูแบบแฮปปี้เลยอะโอ้นี่คือส่วนที่สวยงามที่สุดในเกมนี้ผมจะบอกเลยที่ผ่านมาไม่เอาอะไรมาให้กูก็ไม่รู้โอเคเธอชื่ออะไรเหรอ <Sen ua. S 1> อ่ะอะไรนะสวินนี่อะไรนะชื่ออะไรนะ โ oh. อ้เดี๋ยวก่อน no ดี๋ยวพึ่งไปดาบหากแล้วเราจะได้ดาบ no คืนไหม oh. ผมผมอยากรู้ว่าเราจะได้ดาบยังไงไอ้วิญญาณน,นี่มันจะช่วยอะไรเราได้ฉันเหรอ กูอยากเปิดซับไตเติลว่ะแป๊บน,นึงนะมันมีระบบซับไตเติลอยู่เราจะเปิดซับไตเติลอย่างไรวนะเนี่ยนี่ไงไซับไตเติลไซส์อ๋อนี่สีสีของซับไตเติลเหรอสีเขียวสีขาวแล้วกัน อใช่ปะเออทำไมซับไตเติลมันไม่ขึ้นวะผมผมงงมากเลยอ่ะแ้าเปิดอยู่นะเอากูกลับสู่ความมืดอีกแล้วความมืดอีกแล้ว โอ้ยไม่เห็นแสงสว่างหน่อยก็ไม่ได้ซาดศพคนผูกคอตายเพียบอย่างน้อยเซียววีก็ได้แฮปปี้มีความสุขแล้วเป็นทุ่งที่สดใสไฟอะไรอ่ะไฟไหมเอ๋อ That there's nothing to go back to at all. <coughs> stay still, stay quiet, hide. And don't die. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you. They won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No, but I can't die here. I've for nothing. No. Yeah, อาเงียบจริงด้วยเฮ้ยนั่นมันใช่นายใช่ไหมโอเคก็เข้าไปใน,นต้นไม้นะผมว่าต้นไม้นั้นต้องมีดาบแน่เลยต้องให้ดาบเราเอาดาบกูขึ้นมา โอ้ยยังไม่หายดีเลยว่ะอาการมันจะขึ้นไปยังไ,ไงวะเนี่ย <c oughs> เรือไวกิ้งล่มเต็มเลยอะ่ะต้องอ้อมขึ้นแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ยเหมือน <c oughs> <c oughs> But Sigmund holds on, the chains break, Sigmund's sister trades ships with a sorceress, and in disguise, she lies with her own brother. She gives birth to a son named ฮะอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงมาถึงแล้วเฮ้ยดาบนั่นมันดาบหรือเปล่าดาบนั่นไงว่าแล้วดึงออกมาดึงมันออกมาผมได้ดาบเล่มใหม่จริงด้วยว่ะทุกคนอ๋ยปวดหัว บนหูโอ้ <BACK three thousand away> โอ้อุยเสียงใครอะเต็ม <God> ไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยแท่งอะไรผมว่าต้องทำลายแท่งเนี่ยถึงจะได้ดาบมาไอไอโควิดนี่มันยังอยู่อีกเหรอ It was forged by the god of all Northmen, Odin, and gifted to Sigmund, a great warrior. I need a sword. It's important. but it is an illusion. It shattered into shards long ago. It is said a great warrior can reforge ground by answering to คือมันดึงยังไงมันก็ดึงไม่ได้ผมว่าเนี่ยได้ไม่ได้ไไดโอเคตอนนี้ผมหายดีแล้วจะอาการเจ็บนะหายดีแล้วเออเดี๋ยวเคลียรย์กันไปตรงเนี้ย Okay. A king in the north <coughs> to make a sword that would never fail and never rust, and it <coughs> <that> would <coughs> <look at coughs> slice through iron and stone and bring victory to its bearer. <coughs> but the angry <coughs> it, <was coughs> was it would be the death of a man every time it was drawn. <coughs> it would be the death of the king. <coughs> Let me tell you about the sword Tyrving. ฮะมึงต้องการอะไรจากกู <c oughs> เอ้ามึว่าที่ไหนวะเนี่ย <c oughs> อ้าวที่นี่ทินไน <c oughs> มันคือที่ไหนวะเนี่ยม,มันเหมือนมันอยู่ด้าน <c oughs> มันอยู่ด้านขวาของไอ้นี่ใช่ป่าโอเคต้องจำไว้นะ ล้วจะกลับยังไงวะเนี่ยตรงนั้นคือตรงที่เราสู้นะตรงนั้นอะใช่ป่ะกลับยังไงวะโอ้ยวิ่งมาโอเคเดี๋ยวหาทางกลับก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเด็กหลงไปแล้วเรียบร้อยดีเฮ้ยนี่ไงเจอประตูโอเคอเคูจะเข้าไปดีไหมเนี่ยถือคบเพิงมาโอเคกูคคยาก,กันเล่นเกมผีอ่ะนักกลัว <c oughs> มีมาป่าเหรอ <c oughs> มันเสียงมาป่าเลย Here for the trials, like when we first met, remember? Any <coughs> time, I'll find him. You've <coughs> been huh? Did you hear that? Nothing. was the voices. Is that he? Her disguises herself as a man. To join a band, <coughs> to join a band. And soon <coughs> the When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night. Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes. I can hear. Him. Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword. She says that it is not seemly for the dead in their grave minds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning. Baleful runes surround you. You have gone mad, you have lost your mind. Your thoughts are confused.

อืม mm คือผมก็เดินมาได้ๆนะครับไปเรื่อยๆนะทางตันน่อเนี่ยเนี่ยทางตันเฉย <laughs> her father warns her that the sword is cursed and would be the bane of her family. But he relents and brings her the sword. She leaves the island with it. But the curse holds true, and death would follow in the years to come. And so, Senua, the misdeeds of a father have cursed <laughs> her. <laughs> ชิวๆครับก็ไม่มีอะไรมากเดินชิวๆจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุบจุบจุ๊บ We're going round us. You have fallen in. You think that sound Dillian's voice it? <laughs> you what might get and bass How could you? <laughs> you think that voice is Dillian's? It's not. It's beckoning you to your death. Tina, wouldn't you? อ๋ากูโคตรโคตรของโคตรหลงทางอะ่ะตอนเนี้ยคือผมก็เป้าหมายมีไว้พุ่งชนอนะนะผมไปเรื่อยๆจนถึงทางตันโอ้ยไม่ตันไม่ตันยังไปได้ต่ออยู่ <c oughs> อืม อยู่ที่ไหนไวะเนี่ยเอา้าเอา้ามูนกลับมาที่เดิมมา้เนี่ยโอ้ว่าแล้วมวนกลับมาที่เดิมใช่เลยคือแม่งที่เดิมแน่คือแม่งใช่อ่ะมันคือที่เดิมเลยอ่ะโอ้นี่ผมต้องจำด้วยเหรอวะว่า ผมต้องจำด้วยสินะคือกูก็ต้องจําแล้วแหละอย่างเงี้ยว่าควรไปทางไหนงั้นผมซ้ายอย่างเดียวซ้ายรัวๆไม,ไม,ไม,ไม่ไม่อะไรแนละ้วกูเฮ้ยพากูหลงทางนะเอาดิ <laughs> มาไม่ได้อีกอ้า โอเคได้อยู่โอเคไปได้คือเราก็มาได้ไกลแล้วใช่ป่ะตอนนี้ผมว่า <c oughs> มันทางเดิมนี่นะไม่ชัดเจนว่ามันคือทางเดิมกูกล้ามาทางเดิมอีกแล้วกูกล้ามาทำไม,ม,าามจุดไฟไว้ก่อนอ๋ออ๋อแล้วจุดไม่ได้อะโอ้ย จุดไฟไว้วะผมติดอยู่ตรงนี้นานมากจะออกอยังไงวะเนี่ยโอเคเราต้องเปิดไฟนะเราต้องจุดไฟนะโอเคเอาไปเนี่ย ไฟทุกที่แค่นี้พอไม่เจอประตูปะแปลกๆแล้ววะเออไม่เคยมีนะประตูเนี้ยเอาแล้วจะเอ๋ ว่าไงอุ้ยเอสเคปเรียบร้อยครับผม,มนานมากกว่ากูจะออกมาได้แค่จุดไฟอ่ะผมไม่รู้ว่ามันให้จุดไฟกูก็เดินลุยไปเลยเป็นชาติเรียก <Father? S 1> ใ,ใครนะ ฉันอยากได้ดาบสักเล่มฉันได้ไปลุยต่ออยู่ไหนกูเนี่ยมันมืดๆอะแต่จ,จำแตแกกูแล้วกูดูรู้เลยเอาแล้วจะเล่นกู นังง่ออย่าขอร้องให้มันยากเลยนะมันคือต <out> ัวอะไรเนี่ยมันสื่อสารกับวิญญาณได้ You're going nowhere. วิญญาณอยู่แล้วเนี่ย You No. will not defy ไม่นี่ตกไปทีนึงไงไปไงอ่ะเดี๋ยวนักอย่าดื้อทำไมไม่เชื่อฟังเฮ้ยเอาว่ะเอามีดมาขูดแล้วมึงเอามีดมาได้ไงอ่ะ Your curse will make everyone curse suffer. make will คิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ได้มีดแล้ววะ่ะไม่ได้มีดแล้วเฮ้ยกลับมาแล้ววะ่ะผมกลับมาแล้วผมโอโ้โหเขี้ยมีตั้งหลายประตู s <S โอเคคือแบบแค่ประตูแรกกูก็จะอว้วกละ มึงยังมีหลายประตูให้กูไปอีกเลยอะตายดียคนเราเออไม่ใช่เรื่องนะดูไม่มีหลายประตูมากเลยให้ผมไปแค่ประตูเดียวกูก็ไม่รอดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดึงดาบดูสักนิดนึงว่าได้หรือเปล่านะครับหรือว่าประตูที่ผมเข้าเป็นประตูที่ยากที่สุด อะไรวะเี่ยมันดึงไม่ได้กูก็ยังจะดึงงั้นก็โอเคไปประตูถัดไปครับเหลืออีกสประตูเอ้ยเหลืออีกสามประตูมันมีสี่ประตูผมพังไปแล้วหนึ่งประตูนะครับสําเร็จแต่ว่าไม่เอาแบบแบบเมื่อกีนะ้แบบเมื่อกี้มันไม่ไหววะ่ะมันเกินไปอะ่ะแบบเมื่อกี้อะ่ะ

เอ้าโอ้ยทีไหนอีกวะเนี่ย